ได้สอบประชุมได้
ครับไกลไกลไกล
เราเราสอนคุณครูเขาก่อน เอาเอาเอาครูก่อนอาการครูเป็นยังไง อายุสูงสุดเท่าไหร่ครับ ด้วยความเป็นห่วงครูและเด็กๆครูก็เลยทำหน้าที่ดูแลเด็กไปเลยใช่ไหม แล้วเป็นไงเอาอยู่เปล่า
ไปแล้ว ไปกันดิ
ผู้ใหญ่ชัย
ไปแล้วเด็กหน้าส่งแล้ว ก็ให้นี่ช่วยน้องแล้วบอกว่าให้มาช่วยน้องหน่อยบอกว่าก็ช่วยแล้วมีแอสไซมาม่ามีใครอีก อามาม่ากับใครอีกคนหนึ่ง
มีการเงินลงมาออกใบเสร็จตรงนี้นะคะวันนี้
ดีดีให้นั่ง standby ตรงนี้
แล้วก็ใช้วิธีการ ดูแลในลักษณะที่ แทนที่จะให้พยาบาลเข้าไปดูแลจำนวนมากเนี่ยก็ใช้ครูที่ติดเชื้อด้วยกัน ในการดูแลเด็กนักเรียนซึ่งมีความคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับ อย่างกรณีแบบนี้จะอาจจะมีความละเอียดอ่อนเพราะว่า บางกรณีต้องใช้พ่อแม่ที่ไม่ติดเชื้อไปดูแลแต่กรณีโชคดีเพราะว่ามีครูที่เคยสอนเด็กนักเรียนพวกนี้ บังเอิญติดเชื้อด้วยนะครับก็เลยใช้วิธีให้ดูแล ครูก็อาจจะเครียดกว่าเด็กนิดหน่อยแต่ดูภาพรวมแล้วเนี่ย ดูเด็กก็ ไม่มีอาการรุนแรงอะไรนะครับก็ยังเล่นอะไรสนุกได้ อาจจะมีครูบางคนนะฮะที่อาจจะมีอาการ step up ขึ้นมานิดนึงก็ต้องแยกออกมานะครับเพราะฉะนั้นแต่โดยรวมที่ไปดูเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่าเด็กก็อยู่ในความ ดูแลอย่างดีแล้วก็ปลอดภัยดี นะครับแล้วก็ คิดว่าทางโรงพยาบาลขอนแก่นก็จะดูแลจัดการได้นะครับส่วน อีกบางส่วนก็แยกไปไปอีกอีกที่หนึ่งนะครับก็โดยโดยจำนวนแล้วก็โดยที่ทางหมอ ที่นี่ก็ส่งจิตแพทย์ไปด้วยนะครับจิตแพทย์ไปดู ดูความเครียดของทั้งเด็กแล้วก็ความเครียดของของครูด้วยเพราะว่า ครูหกคนต้องดูแลเด็ก ก็ประมาณเกือบยี่สิบกว่าคนเนี่ย ก็อาจจะ อาจจะมีความเครียดบ้างนะครับเหมือนเรามีลูกเล็กๆอะฮะถ้าดูตลอดเวลามันก็เครียดเพราะนั้นก็ต้องมีกิจกรรมแล้วก็ต้องมีการพูดคุยกับทางคุณครูด้วย ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วครับทางนี้ก็ทำได้ดีแล้วครับ
ในส่วนของสายพันธุ์